สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะเอารองเท้ากักขังยูนิคอร์นมาเล่นกับการ์ดเทพีไนกี้นะที่จริงเนี่ยผมก็อยากจะเล่นกับตัวตำนานนะแต่ว่าตัวตำนานผมมี buff นะ buff มันเนี่ยมันมีความสามารถหนึ่งที่ไปหัวมุมหรือไปที่พิเศษ เหมือนกับรองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับรองเท้ากักขังยูนิคอร์นเนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 45 เปอร์เลือกไปหัวมุมหรือไปพื้นที่พิเศษเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ติดตั้งกับดักสปริงแล้วก็มีกันวิก 95 เปอร์ใช้ได้ 1 ครั้งให้ด้วยนะครับ เส้นที่ผมจะเล่นก็มีนะครับรองเท้ากักขังยูนิคอร์นหมวก Discharge ไทเทเนียมโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศแล้วก็เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับส่วนจี้สุดท้ายเนี่ย จี้เนี้ยไอ ที่ผมใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ยถ้าใครอยากจะใส่บัตรเชิญก็ได้นะหรือจะใส่พวกดาบจักรพรรดิที่มีแปนแล้วก็ดูดก็ได้นะครับไปเราเอาไปเล่นกัน มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวเทพีไนกี้นะว้าวยังโหดเลยทุกคนเฮ้ย ดูเซตเขาก่อนนะ หมวกไทเทเนียมโจมตี บัตรเชิญราชาที่ถูกเนเทศ
ที่สอง
อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศแล้วก็เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับว้าว ยังโหดเลยนะครับมี buff ด้วย ไอ้ยะโหดไปไหนเนี่ย เอาเพื่อน เอา <laughs> เขาไม่ปาดาบนะ เขาไม่มีกันวิกใช่ไหม ทำไงเราจะจบวิกได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปที่พิเศษนี่ buff นะครับ buff เข้าไปมุมหรือไปที่พิเศษ บัตรเชิญมา ง่าย ถอย2ไป warp ไหม warp นะครับ เนเทศไปนะครับ ถ้าเรามีออฟสลับดำใส่ให้มันจะดีมากๆเลย ถ้าเกิดใครอยากจะ <laughs> รีออฟสลับดำใส่จี้ เนเทศก็ดีนะ ใช่ไหมเผื่อสลับดำ20 ปง20 เปอร์มันออกเนี้ย มันก็จะช่วยให้เรา ไม่เสียเนเทศได้นะครับ อ้าวปาดาบไหมอ้าวเราปาดาบนะ เราปาดาบเอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์มาไปมุมหรือไปนี่พิเศษ เอาหลุมดำวางโชว์ กับดักวางว้าว ปั๊บไปมุมหรือไปที่พิเศษ ไปแดนของฉัน ฟับ กับดักวางวางก่อนล้างดีกว่าแล้วก็เอาหลุมดำวาง ปาดาบโชว์ โดนกระปี้ก็ติดใช่ไหม แล้วก็เบิ้ล เบิ้ลลงดาบ <laughs> ฟับขังคุกไหมขังคุกพอขังคุกเสร็จเราก็เลือกเล่นเอาว่าเราจะ ล้มหรือจะวิกนะผมเนี่ยเลือกที่จะวิกแล้วกันนะ ฟับ เอาหลุมดำวาง โชะ กับดักมาเอาช้อนเข้าไว้ก่อนเนาะกับดักโชะ เดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังฟับ วาบ เขาถูกขังคุกแล้วก็ จะ <laughs> ไม่แสดงผลอะไรนะความสามารถของเขา หลุมดำวางปาดาบโชะ ไปมุมแล้วไปมีพิเศษไหมไม่ไปนะครับไม่ไป กับดักวาง เอ้าไปนี่ <laughs> ไปนะ ดูไม่ทันนะครับ แล้วก็ ไปเก็บดาบ กับดักโอ้ยพอละพอละพอละปาดาบโชะ เอาหลุมดำวาง กับดักโอ้กับดักออกดีนะทุกคน ถอยลงดาบไป โชะ พอแล้ว <laughs> จากนั้น ก็เอาหลุมดำวาง วางที่ไหนดีนะ วางก่อนล้างละกันปาดาบโชะ ไปมุมหรือไปที่พิเศษไหม ไม่ไปนะครับไม่ไป เมืองไหนแพงเนี่ย หลุมดำวางแล้วกันเอ้าไปอีกเหรอ <laughs> โอ้ ไม่เห็นนะทุกคนดูไม่ทันไปมุมหรือไปที่พิเศษนะเห็นไหมถ้าเกิดเรามีความสามารถไปมุมหรือไปที่พิเศษเนี่ย เราจะ ไปได้เรื่อยอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดมันแสดงผลอ่ะวาบ เอาหลุมดำวาง วางนี่แหละแล้วก็ปาดาบโชะ พอแล้ว กับดักพอแล้ว <laughs> เด้งฟับลงเมืองแพงเรา ไม่ตัดรีชาร์จนะตัดการ์ดไหมเนี่ย ตัดการ์ดไปทีนึง ยอม มา เจอกับ อีโวพัมนะโอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเราโชว์จบบันเทิงเลยเอ้า <laughs> จะถอยก่อนซะหน่อยนะ ยังไง พัมว่าไง เขาเป็นผู้เล่นประสบการณ์ใหม่นะครับจี้เขายังโหดเลย ลิงแบ็กมาร์ด ลิงแบ็กมาร์ดนี่เป็นปัญญาเนาะหมวก นินจา ปืนฟองสบู่เด็กม.ปลาย อุปกรณ์เขียนแบบ UFO โอ้โหยังเถื่อนเลยทุกคน ยังไง อ๋อวางเมืองนะครับวางเมือง ถอย3ใบ ง่าย ฟาบ โดดว้าว หมวกนินจากลับเมืองอีก หมดไปไหนเนี่ยเพ่ <laughs> หมดไปไหน กลับเมืองไปแล้วนะครับสร้างสินน้ำบอกไหม สร้างสินน้ำบอกด้วยโอ้โห ใบแดงนะ ใบแดงจากโลเดเทศอ่ะ ระวังนะระวังนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเนเทศไปแล้วนะฮะป่าดาบไหมป่าดาบนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> มาดูกันว่าจะจบบันเทิงได้ไหมเลือกย้ายกลับมุมหรือพื้นที่พิเศษเอาหลุมดำวางกับดักมาโชว์ จากนั้นเราก็กลับเมือง วาบ กับดักวาง ป่าดาบ หลุมดำมาไหม หลุมดำมาโชว์กับดักวาง ไปมุมหรือไปมีพิเศษโอ้ อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยทุกคน ไปแดนของฉัน ฟับ กับดักวาง หลุมดำวาง ป่าดาบโชว์ หลุมดำวาง กับดักวาง เบิ้ล2ได้ไหมถ้าเบิ้ล2ได้เดี๋ยวเราก็ถอย2หรือ4จบเลยนะครับ ปั๊บ เนี่ยถ้าเกิดไปตรงข้ามไม่มีกันวิกมานะหรือไม่มีโดนกปีมาเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> one turn ได้นะ หลุมดำวาง บาดาบโชว์ นะได้คำตอบแล้วนะว่ารองเท้ากักขังยูนิคอร์นเอามาเล่นกับ เทพีไนกี้ได้ไหมคือเล่นได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวในอนาคตน่ะมันจะมีจี้ที่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็มีโล่ทองนะต่อไปการ์ดเนี่ยก็จะสู้กับไอ้ ผีเสื้อสมุทรได้อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย